สวัสดีครับผม วันนี้มีอีกทีมงานเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมจากสุพรรณบุรี นี่ครับ จากไหนเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับทีมงานเขาหน่อยครับผม รถเกี่ยวมา2 คันเลยนี่ พี่ไม้เจริญ แล้วก็อันนี้ก็พี่ไม้เหมือนกัน กำลังทำอะไรอยู่เอ่ยเอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเสีย <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันครับ
แล้วยังไงอะเมื่อไรจะออกงาน
วันนี้นะครับ
วันนี้นะ
ครับ
เพิ่งมาถึงหรือเปล่า
มาถึงเมื่อวาน
มาถึงเมื่อวานเนาะอ๋อ นี่ โอ้ แล้วไหนอ่ะมีมาแค่2 คันบ่
สองคันก่อนครับ
2 คันก่อน ทานข้าวเรียบร้อยเนาะ ทานข้าวแล้วเมื่อวานได้เกี่ยวยังหรือว่ายังไม่เกี่ยว
ยังไม่ได้เกี่ยวไอ้ขาช้างมันหลุดหายไปข้าง รถมันกระแทกกลางทาง
อ๋อร่วง <laughs>
ทีนี้ก็ เกี่ยวไม่ได้ทำ
อ๋อทำเท้าช้างก่อน
เหลือข้างเดียว
อ้าวเหลืออยู่ข้างเดียว
หายไปข้าง
หายไปข้างนะครับวันนี้ก็เลยไม่เยี่ยม
แรงกระแทกมัน
แต่ว่านาพร้อมแล้วพร้อมลงแล้ว
พร้อมลง
พร้อมลงแล้วนะครับ เอ๊ะลืมชื่อเสียชื่ออะไรนะ
สมยศครับ
พี่สมยศนะพี่สมยศอยู่แถวไหนนะอำเภออะไรนะ
ดอนเจดีย์สุพรรณ
ดอนเจดีเนาะดอนเจดีเนี่ยจากดอนเจดี ครั้งก่อนนี้ก็เจอกันแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ให้สติกเกอร์เลย
อ๋อครับ มีมาไหม
มี
มีครับ
สติกเกอร์เพิ่งทำมาใหม่
ปีนี้มาโฉมใหม่นี่
ชบอ่ะนี่เหรอ
ไซส์บิ๊กปีนี้
อันนี้จัดมาใหม่เหรอ
ครับ
โอ้ เป็นรุ่นอะไรเสียมาให้ผมดูหน่อย
ไม่ได้เจียบไม่ได้
เน้นพี่ไม้เลย2017นะครับผม
ล่าง 50ข้อ
ช่วงล่าง50ป๊อด
เต็มสูบเต็มสูบ
เต็มสูบเลย ช่วงล่าง50แล้วนำ20
ครับ
12 HT โอ้โหอันนี้จัด มาใหม่บ่
ก็ซื้อรถจาก ภาคอีสานนี่แหละ
อ๋อซื้อไปจากแถวไหน
จากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ โอ้โหกี่ล้าน ถึงล้านฮะ
1,100,000 กว่า
1,100,000 กว่าๆนะโอ้โห
แต่รถสภาพเขาสวยอยู่
พี่สมยศ รถสวยอยู่เนาะรถสวยอยู่เลดฟิลเลอร์อย่างสวยเลยนะครับตัวนี้ ท่อพัดอุ้มเนาะตัวนี้ โอ้โห ปากกี่เม็ดเนี่ยครับเสีย
ตอนนี้ปาก3 เมตร
ปาก3 เม็ดเลย เร็วดันโอ้ปากเลดคอเลดอะไรหมดเลยเนี่ยเลดทั้งหมดเลยเนี่ยปากเขาเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ พี่ไม้เนี่ยก็สุดจัดเหมือนกันนะ สับปากทวนนี้ก็ใช้ระบบยิงลมแล้ว
ยิงลมยิงลม
ยิงลม ง่ายง่าย แล้ว มีกี่คันตอนนี้มีกี่คัน
ตอนนี้มีอยู่สี่
4 คันแล้วจะมาตามอีกไหมเนี่ย
ตามไม่คันหนึ่ง
ตามมาอีกคันหนึ่งแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วย
ครับต้องอยู่บ้านคันหนึ่ง
อยู่บ้านคันหนึ่งเนาะอ่ะเสียเดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อยดูเครื่องหน่อย เครื่องยนต์ของอะไรนี่ฮิโน่เจ โอเจไฟนี่
ไฟ
เจไฟดิเครื่องใหญ่
ของอูแหละ
โอ้อันนี้เครื่องมาจาก โรงงานเลย
ของอูเลย
อูเลยครับผมแล้วก็ปั๊มก็ใหญ่ด้วยครับ
ปั๊มใหญ่
ไป23เลยตัวนี้นะครับ50 ข้อนี่ roller มันกี่ตัวครับป๋า
12
เฉพาะข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่าง12
ข้างล่าง12บน2ครับผมแม่ ใหญ่จริงแบบนี้ขึ้นคนาก็สบายเนาะ
ดีนะ
ไม่กระดก ถ้าไอ้รถเกียวนะครับผมถ้าใครเคยใช้มาเนี่ยจะรู้เลยว่าช่วงล่างสั้นช่วงล่างยาวเนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วก็การ ติดลมนี่ก็ยากกว่านะ
ดีกว่า
ดีกว่านะครับ
ใบแท็กก็ยาวด้วยใบ
ใบแท็กยาวตัวนี้มันเกิน80ไหม
85เลยใบ
85เลยครับใบแท็กนี่ ใช่ใช่จริงด้วยนะใบแท็ก85นะครับ โอ้โห roller 12อันนี้มาก็ เปลี่ยนใหม่เลยช่วงล่าง
ก็เช็คมาใหม่เลยเช็คมาเลยปีนี้เข้ารอบเช็คเลย
ยกชุด <laughs> เช็คมาเลยครับทุกคน
ได้ของใหม่
เปลี่ยน roller ใหม่นี่
ได้ของใหม่
เฉพาะช่วงล่างนี่ก็ปาไปกี่แสนแล้วล่ะ ฮะ
200,000 300,000แล้วปีนี้
200,000 กว่าแล้วครับผมเปลี่ยนช่วงล่าง roller
เข้ารอบ
เรานำใหม่ไหม
เขานำของเดิมมาแต่เราก็เช็คลูกปืนอะไร
อ๋อเช็คลูกปืนเช็คอะไรโซ่อะไรก็ของใหม่นะ roller อะไรสเตอร์เหมือนใหม่มั้งเนี่ย
เติมใหม่ครับ
สเตอร์ใหม่นะครับห้อง12
เติมใหม่
HP นี่ โอ้
ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะมันหม้อน้ำเลสอะไรเลส
อย่างว่าเนาะ เลดเต็มๆเลยเนาะตัวนี้
หม้อน้ำ
โอ้โห
ก็เลส
หม้อน้ำเลดกรองอากาศเลดถังลมก็เป็นเลด
ชุดท้ายเครื่องมันมียอยอะไร
ท้ายเครื่องนี่ก็มีโอ้โหยอใหญ่ๆแค่
ยอใหญ่ด้วย
ยอใหญ่
มายอใหญ่
ว้า ยอยกากบาทนี่
แล้วก็บาดปั๊มใหญ่อะไร
ปั๊มใหญ่อะไรใหญ่เลยทุกคน โอ้สายพาน6เลยนะเนี่ยชุดปั๊มขึ้นตู้
ก็เจ้าของเดิมเขาก็บอกว่าตัวนี้เต็มสูบเลย
เต็มสูบ
เขาเรียก
แล้วทำไมเขาขายเขามีเวลาดูแล
เขาเรียกว่าเขาใช้เนี่ยเรียกว่ามั่นใจอะ
อ๋อ รถราคาหลักล้านนี่ก็สภาพมันก็ต้องแจ๋วนะครับ ไม่งั้นป๋าสมยศไม่กล้าจัดมาหรอกนะอันนี้ เฉพาะสับปากเกี่ยวนี่เป็นยิงลมเนาะ
ยิงลมครับ
ขึ้นตู้ล่ะ
ขึ้นตู้ยังปกติอยู่
ขึ้นตู้ยังธรรมดาเนาะเสียอ้าว โอเคอยู่โอเคอยู่
เพราะว่าขึ้นตู้เราจะรู้น้ำหนัก ของแรงสับดีกว่า
ขึ้นตู้ดู
พอเราสับเนี่ยเราจะรู้ว่ามันตึงมากตึงน้อย
ครับ ครับ
ตัวนั้นสำคัญอยู่
ครับผมเอาคันนี้ใครขับลูกชายเปล่า
ทีนี้ลูกชายยังไม่ได้ขึ้นมาเลย
ลูกชายยังไม่ขึ้นมา
ครับเดี๋ยวตามมา
ขึ้นแต่ทีมงาน
ทีมงานมาก่อน ชุดเดิมๆแหละเนี่ย
ฮะ
ชุดเดิมปีแล้ว
ขับได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคนเลย
เออ
มีน้องใหม่มาคนนี้ก็
อ๋อมีน้องใหม่มาด้วยนะ
แต่ก็เป็นหมดแล้ว
เป็นหมดแล้ว
แต่ยังไม่เคยขึ้นนาปี
อ๋อ
มาเปิดตัวนาปีหน่อย
เปิดตัวนาปีนะ
นี่ เปิดตัวนาปีฝีมือจะได้อยู่
รถนี่คล่องทุกคันนะครับผมนะแต่ว่าคันนี้เป็นคันใหม่
ครับเขา เกี่ยวกับกลางอยู่ตลอดอยู่
ครับ
ลองภาษากันเช็คได้
มาดูก้อนกันหน่อยดิ
โตโยต้าเลย
ก้อนนี่ของอะไรนี่
TC ใหม่
ฮะ
เกาหลี
งานเกาหลีบ่
นั่นแหละ
อ๋อ ก้อนตัวเดินนะครับผมส่วนมอเตอร์นี่ก็เป็นของคายาบ้านะครับ ถือว่าสเปคค่อนข้างที่จะแจ๋วอยู่ครับผมช่วงล่างอะไรเนี่ยเครื่องยนต์ J5 เลยตัวนี้นะครับผม ส่วนฝั่งโน้นนั่นก็เป็น รุ่นก่อน
ตอนนั้นจะเป็นรุ่นก่อนหน่อยรุ่น หลายปีแล้ว
หลายปีแต่ก็เช็คมาเหมือนกันนะเปลี่ยน roller มาเหมือนกัน roller โซ่น่าจะเกี่ยวนาปรังมาเปล่า
ครับ
โซ่ได้อยู่ยังได้อยู่ นี่ครับ คันนี้ก็260เหมือนกันเครื่องยนต์ อันนี้ J2 อ่ะ
ตัวนี้ JT เลยตัวนี้
JT
JT เลย
อ๋อ
ตัวนี้
JT อ๋อ
กำลังดีแน่
ครับ ความนี้ก็23เนาะไดกินนะครับ ช่วงล่างก็12ตัวนี้จะ48ใช่ไหม
ตัวนี้48ครับ
48ข้อครับผม48ข้อ roller เปลี่ยนหมดเลย roller ล่างนี่อยู่ประมาณ11หรือเปล่า
น่าจะ11
11นะ นี่ ยังใช้ท่อพัดอุ้มนี่ชอบท่อพัดอุ้มกับแทงข้างนี่ข้อดีข้อเสียมีไหมเสีย
แต่แทงข้างมันสะดวกดีไงแต่นี้มันมาอย่างนี้เราต้องใช้ให้หมดสภาพก่อนแล้วเราค่อยปรับปรุง
อ๋อใช่แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะ
เพราะข้าวเรายังดีอยู่มันก็ ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าแหละ
ใช้ให้คุ้มค่า
มันยังสวยอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่
นะครับ นี่ แจ๋วแจ๋ว
พอถึงเวลามันเป็นไปตามเวลาเองท่อแทงมันก็
เนาะ <laughs> บางคนก็ต้องไปทำต้องไปดัดแปลงต้องไปอะไรโอ้
เดี๋ยวมันถึงเวลาไงมันยังไม่ถึงเวลา
เอา เนี่ยคนที่เขา เรียกว่าทำงานจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องไอ้พวก
เราก็เล็งไว้แล้วเดี๋ยวเรา ไม่ต้องซีเรียส
ต้องไปตกแต่งอะไรเนี่ยมันใช้งานได้นะครับผมนะ
เดี๋ยวมันไปเองเดี๋ยวถึงเวลามันต้อง
ถึงเวลามันก็
ปรับปรุงไปเอง
ครับ นี่แหละครับเนี่ยคนมีตังจริงเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยครับผมเนี่ยนี่เสีย100 ล้านนะเนี่ย <laughs> นี่โอ้ อันนี้ที่พักเลยใช่ไหมเสีย
เนี่ยที่พักเนี่ย
อ้าวแล้วบันไดขึ้นตรงไหนอ่ะ
ยังไม่สำเร็จยังใช้นั่งร้านอยู่
ฮะ โอ้ อันนี้บ้านนายหน้าบ่
ในหน้าเขาจัดหาให้ไม่เป็นไรแล้วแค่นี้ก็ดีแล้วแค่นี้ก็สะดวกแล้ว
อ๋อนี่ นายหน้าทำบ้านให้เลย
นี่ครับ
โอ้นายหน้านี่แจ๋วจริง
แค่นี้
นายหน้านี่บ่นายหน้านี่
นี่ละ
นายหน้าหล่อๆเลยนะ
นี่ละ
<laughs> นายหน้าปีหน้าต้องทำบันไดให้ทีมงานเลยเด้อ
เดี๋ยวจัดได้เดี๋ยว
เออ โอ้นี่เล่นขึ้นทางร้านขึ้นเลยใช่ไหมโอ้แจ๋วเลย
ใช้เหาะขึ้นไป
โอ้ ต้องใช้จะเป็นระบบเป็นลิฟต์ขึ้นนะเนี่ย ที่นอนแล้ว บางไอ้ด้านบนนี่เปิดประทุนเลยนะเย็นดีลม
ดีดี
อากาศดีเลยนะครับ
เมื่อคืนนอนแล้วเมื่อคืน
นอนสบายนะ
สบายเมื่อคืน
เจอของดีเลยเปล่า
ถือว่าดีแล้วถือว่าสะดวกแล้วห้องน้ำมีอะไรมี
ถือว่าดีนะ
ดีแล้วสบาย
บางพื้นที่นี่ต้องไปนอนเนาะ มาบุรีรัมย์นี่น่าจัดพื้นที่ให้อย่างดี
ได้เลย
กับข้าวอร่อยหรือเปล่า
ข้าวใช้ได้อยู่
ใช้ได้นะ <laughs> เอา
ครับ
อัปเดตกันทีมงานเฮียสมยศจาก ดอนเจดีเนาะ
ครับ
สุพรรณบุรีนะครับ ก็ใครรู้จักมาคุ้นกับเฮียท่านก็ เอาทักทายกันพูดคุยกันเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อยติดตาม
มาที่เดิมแหละปีนี้ก็มาที่เดิมแหละ
ที่เดิมติดตามผลงานกันแล้วก็มีงานใกล้ไกลยังไงก็เรียกใช้ได้นะครับผมนะครับงานเกี่ยวงานอะไรนะครับผม นี่นายนาเอ้าป๋าสวัสดีครับ แล้วนายจะไปเกี่ยวตรงไหนยังไง
อ๋อวันนี้ว่าเอาสัก คนละ20 ไร่พอ
คันละ
คันละ
20 ไร่
20 ไร่
ป๋า แล้วนี่ยังไงรอทีมงาน <laughs> ซ่อม
แก้ปัญหากระไดก่อน
โอ้โห
แก้ปัญหาเรื่องกระไดก่อน
เนี่ยข้าวกำลังได้ราคาให้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
13 บาท
13 บาททวนนะ หรือว่าต้องวัดเกรดข้าวด้วย
ไม่ต้องวัด
ให้เลย
ให้เลย
13 บาทเนาะสตาร์ทที่13 บาทนะท่านผู้ชม
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกนะ ถ้าข้าวแห้งล่ะ15หรือเปล่า
ข้าวแห้งก็แล้วแต่เกรดข้าว
เช็คเกรดด้วยนะอ๋อครับ
ใช่
ความหวังของชาวนาเนี่ยก็คือข้าวนั่นแหละครับปีหนึ่งเนี่ยก็ทำข้าวกัน นะแล้ว ราคาเกี่ยวเนี่ยยังไงมีเพิ่มขึ้นลดลงยังไง
ราคาเกี่ยวก็เท่าเดิมนะ
เท่าเดิมนะ อ๋อถ้าข้าวเบาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ เอา
นี่ก็
คิดยากเนาะเขาเกี่ยวยังไงเราก็เกี่ยวอย่างนั้นนะเนาะ
เกี่ยว
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตั้งราคายังไงเนาะก็ดูว่าราคาปีที่แล้วยังไงก็ อย่างนั้นแหละ นะ
เราก็ตามเขาเลย
ตามคำเขาเนาะ ก็ ว่ากันไปนะครับผมรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เกี่ยวบ้างอะไรมีการลดหย่อนอะไรได้เยอะก็มีการนิดหน่อยๆนะ
ใช่
<laughs> เสีย
ครับ
<laughs> แต่ยังไงก็ระวังเรื่องตอนะต้องบอกด้วยนะ
ครับ
แถวนี้ไม่มีหรอก
ไม่มีตอเนาะโอ้แต่มีตอเนี่ยก็เป็นเรื่องไงนะ
มีแต่แตน
มีแต่แตนนะ นี่ครับ ทีมงาน
ต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนมัน
ครับผม เอาเดี๋ยว วันนี้ได้เกี่ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวเผื่อผมเลยเข้ามาจะน่าจะช่วงไหนบ่ายหรือเปล่าเร็วๆนี้
ไม่บายดอกทำนี่เสร็จออกเลย
ทำให้เสร็จแล้วก็ออกแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปดูทางนู้นก่อน
ครับ
นะเดี๋ยวจะกลับมา ไปตรงไหน
แต่แบกที่หนึ่งไอ้
ตะแบกอ๋อเส้นนั้นนะ
แบกข้ามห้วยที่หนึ่งครับ
เอา นี่ครับเดี๋ยวจะได้ดูคัน50 ข้อโอ้โหมันใหญ่จริงช่วงล่างนะครับผม แจ๋วแจ๋วนะ โอเคครับผม
ครับ
อัปเดตการยาม
ครับ
เช้าวันนี้ก็ต้อนรับทีมงานจากดอนเจดีนะครับเสี่ยสมยศแล้วก็ทีมงาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมให้ทางบ้านมาแชร์คลิปผมเลยนะ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์มาให้นะ นี่ครับ เอาลาเสี่ยไปก่อนครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ